ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เข้าตัวเดียวนะคะ และสำหรับ 3 ตัวบน
ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ธันวาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ท่านผู้ชมครับใบนี้ก็ เป็นแนวทางหลักร้อย แบบ4ตัวแบบ4ตัวนะ ก็ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม4 5 6 7นะ4 5 6 7แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา แนวทางหลักร้อยนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมหลักร้อย2สูตรชน หลักร้อย2สูตรชน ก็2สูตรชน สูตรที่1 9012สูตรที่2 0346นะ2สูตรนี้ชน0ชน0ตัวเดียว อดีตที่แล้วชน78อดีตที่แล้วชน2ตัว เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็ชน0ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ โคนพี่พร โคนพี่พร ท่านกระเบงปัน หน่วยล่างแบบ4ตัว อดีตที่แล้วผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ6 9 0 3ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 9 0 และก็3นะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขุนพี่พรนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับเด่นบนแบบ2ตัวครับท่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านไหมเอ่ยผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปัน82นะเบ่งปัน8 8 2เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา อดีตผ่านนะอดีตผ่าน ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ แนวทางเด่นรสน110หน่อย ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ10ล่างนะ10ล่าง แบ่งปัน4 5 6 7 8นะ4 5 6 7 8แบ่งปัน5ตัว เป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4 5 6 7 8ก็ ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ อ.พงค์ แนวทางชุดเต็ม3ตัวบน ก็แบ่งปัน0 8 4 3 8 4 4 8 4 6 8 4 0 8 2 3 8 2 4 8 2 6 8 2 0 9 8 3 9 8 4 9 8 6 9 8 6 9 0 6 7 4 6 0 4 0 0 2 3 2 0 4 2 0 6 2 0 0 7 2 3 7 2 4 7 2 6 7 2นะ อ.พงค์ชุดเต็ม3ตัวบนนะขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้อ.พงค์ ชุด2ตัวบน แบ่งปันทันเด่นบน078นะ078จับคู่ให้พิจารณา20 72 82 04 74และก็84 90 89นะอ.พงค์ก็ แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะอ.พงค์เนาะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับซูซานซู AUN นะท่านนี้ อันนะอันเนาะท่านอัน AUN ถ้าอัน แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วยนะ แบบ5ตัว อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ อัน ท่านอันก็แบ่งปัน4 5 4 5 6 7 8นะอดีตที่แล้ว ผ่านแค่หลักร้อย ก็ยังไงก็ขอบคุณนะแนวทาง แคปหน้าจอได้นะท่านนี้เนาะ อันเจ้าของแนวทาง10หน่อย ใบนี้ครับ แบ่งปันล่างแบบ3ตัวนะ9 2 5 9 2 5แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วยชนนะ10หน่วยชน ก็แบ่งปัน3 5 6 7นะ3 5 6 7นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ก็2สูตร2สูตรชนนะท่านผู้ชม สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2 2สูตรชน3 5 6 7นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากครับ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับแบ่งปันทางหลักร้อยนะแบ่งปันทางหลักร้อย แบ่งปัน825นะ825อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน82แล้วก็5แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะ ใบนี้ก็ท่าน แม่ FC นะท่านแบ่งปัน แนวทางหลักหน่อยนะ713 713อดีต ก็มีหลุดบ้างนะอดีตก็มีหลุดบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา713นะ713 3ตัวเป็นแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่าน นี้ก็ แบ่งปัน ชุด3ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันที่582 682 583 683แบ่งปัน4ชุดนะแบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะเทศนิมิตเนาะเจ้าของแนวทาง ระเด่นนะระเด่นก็ แบ่งปันแนวทางล่าง8901นะ8901ท่านก็แบ่งปัน4ตัวนะ แนวทางเด่นล่าง ระเด่นเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน2ตัว แบ่งปัน2ตัว ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ13นะ13แบ่งปัน2ตัว ขอบคุณจริงๆแนวทาง วิ่งนะวิ่งแนวทางวิ่งรสนนะ10บนเอ็กตาอีก1มุมนะท่านอดีต ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ2 3 4ดึง3นะ2 3 4ชอบ3ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารัก ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจ กำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้คู่ตด2สูตรชูนนะสูตร ที่1ที่2สูตรที่1ที่2ชูน2ตัวต่างจับคู่4 5 9 3 4 5และก็93นะท่าน แบ่งปัน2คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผม10บนอีก1แนวทางนะท่านนี้ก็ อดีตนะบางครั้งก็ไหลตัวบางครั้งก็น้อยตัว แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน78นะ78แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม